สวัสดีครับ พบพ้อกันกับผมพายุเขยภูไทครับ กับวิถีขุดควายของคนเลี้ยงควายครับ ที่โคกหนองนาสวนฐานันดร อีกคือเก่าเหมือนเดิมนะครับ มื้อนี้พบพ้อกันตอนเช้าๆ นะครับพี่น้อง วันนี้ได้ฟางข้าวมานะครับ เกี่ยวใหม่ๆ เลยพี่น้อง เกี่ยวใหม่ๆ ยังเขียวๆ อยู่ครับ วันนี้ได้ฟางข้าวเจ้าดอมา เบิ่งครับ กินอย่างเอร็ดอร่อยนะครับ เต็มปากเต็มคำนะครับพี่น้อง นี่คือฟางข้าวเจ้านะครับ ทางนี้เพิ่นเกี่ยวข้าวแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ข้าวดอ ข้าวเจ้าดอนะครับ นี่ยังเขียวๆ อยู่เลยนะครับ มาดูการกินของแม่มณีโครดกันนะครับ พี่น้อง กินฟางในร่มวันนี้นะครับ อย่างเอร็ดอร่อย อย่างแซ่บ อย่างนัวเลยนะครับ ก็คือเก่าครับ มื้อนี้เป็นบรรยากาศแจ่มๆ เนาะ เป็นบรรยากาศแจ่มๆ นะครับ แดดแจ่มแต่เช้าเลยนะครับ ดูมณีโคตรกินแบบอร่อยเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปเบิ่งอีกสี่ห้าตัว ไปดูต้นข้าวนะครับ นี่ก็กำลังกินอย่างเอร็ดอร่อยคือกันนะครับ เป็นฟางใหม่ครับ เป็นเฟืองเนาะ เป็นเฟืองใหม่ที่หมู่เพิ่นเกี่ยวข้าวมื้อวานนี้นะครับ ก็เลยไปเอามาตอนค่ำๆ นะครับ นะ ยามมื้อเช้ามาก็ได้กินนะครับ กินฟางข้าววันนี้เนาะ ไปดูเจ้าโบอิ้งนะครับ น้องยอดหญ้าเป็นยังไงบ้าง ยอดหญ้าก็กิน ไปดูเจ้าโบอิ้งที่กำลังกินฟางกับเจ้าทองเอก อย่างอร็ดอร่อยอีกเหมือนกันครับ ตอนนี้ฤดูการเกี่ยวข้าวก็เริ่มขึ้นมาแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ข้าวงันข้าวใหญ่ก็น่าสิประมาณกลางๆ เดือนหน้านะครับ เดือนพฤศจิกาก็น่าสิได้เกี่ยวนะครับ มื้อนี้เราก็มาเบิ่งกินหญ้าของ กินฟางข้าวใหม่ๆ บ่ทันได้แห้งนะครับพี่น้อง อันนี้บ่ทันได้แห้งนะครับ เกี่ยวแล้วก็หอบมาเลยนะครับ วันนี้อยู่กับฟางนะครับ ต่อคูณก็เล็มยำเยาะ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 เล่นอยู่หั่น <laughs> นี่แหละครับ เป็นภาพบรรยากาศตอนเช้าๆ ที่โคกหนองนาสวนฐานันดรนะครับ กับวิถีคนเลี้ยงควายเนาะพี่น้องเนาะ กับวิถีคนเลี้ยงควาย กิจกรรมของเรามื้อนี้ก็สิได้เฮ็ดคอกเห็ดต่อนะครับ เพราะว่าอีกหนึ่งกิจกรรมของเราก็คือการทำเห็ดเนาะนะครับ ก็เอาภาพตอนเช้าๆ มาฝากพี่ตอนน้องกะแล้วกันนะครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อน เป็นกำลังใจให้สู่ผู้สู่คนที่กำลังสู้งานนะครับพี่น้อง ที่กำลัง ทำงานอยู่ต่างบ้านต่างเมืองเฮานะครับ ส่งมอบภาพบรรยากาศวิถีของคนเลี้ยงควาย โคกหนองนาสวนฐานันดรให้พี่ให้น้องได้รับชมกันในมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะ เอาสำหรับมื้อนี้คลิปนี้ผมพายุเขยภูไทกะคงเสียไว้ส่ำนี้ซะก่อน คลิปหน้าจั่งพ้อกันใหม่ครับ คลิปนี้ผมพายุเขยภูไทกะขอกล่าวคำว่าขอบคุณและกะสวัสดีครับผม